ยำปูม้า ยำมะม่วงปูม้านะคะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะยำมะม่วงปู ราดไปเลยค่ะราดไปเลยว้าวแกะไม่ออกนะเนี่ย ให้มาหลายถุงอยู่นะคะเดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะถ้าเกิดว่า ไม่เข้มข้นนะคะเดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปใหม่เนาะ นะคะ จริงๆที่ชอบที่สุดคือบรอกโคลีนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ บัวบกนะคะอันนี้เรียกว่าบัวบกนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ อืม อร่อยเด็ดไปเลยค่ะ อืม อืม ถ้าเผ็ดเกินไปเรา มื้อเย็นวันนี้ค่ะกับสลัดหนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าค่ะอันนี้คือน้ำสลัดของเรานะคะ จริงๆเราอันนี้อันนี้อันนี้ จริงๆเราอันนี้อันนี้อันนี้ ปูม้า อืมใช้มือก็ได้นะคะกินเองไม่เป็นไรค่ะ อืม รสชาติจัดจ้านมากเลยค่ะ อืม แซ่บก็มากอร่อยมากนะคะ อืม แซ่บก็มากอร่อยมากนะคะ มีขนมปังด้วยนะคะ เอาขนมปังใส่ลงไปด้วยค่ะ แล้วเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อืม แซ่บก็มากอร่อยมากนะคะ มื้อเย็นวันนี้ค่ะกับสลัดหนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าค่ะอันนี้คือน้ำสลัดของเรานะคะ ก็กิน สลัดกินผักเข้าไปแก้มอีกนิดนึงนะคะ นี่นะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้วยเป็นแก้วนะคะอาจจะมีเสียงกล้องเกล้งกล้องเกล้งนิดนึงเดี๋ยวชิมก่อนเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ไปค่ะไปคลุกเคล้ากันค่ะ น้ำน่าจะน้อยไปหน่อยนะคะเขา อะไรเนี่ย ไก่ฉีกนะคะไก่ฉีกแล้วก็ บรอกโคลีค่ะ กินกับปูม้าแซ่บๆก็อร่อยนะคะ จริงๆเราอันนี้อันนี้อันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ มื้อเย็นวันนี้ค่ะกับสลัดหนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าค่ะ อันนี้คือน้ำสลัดของเรานะคะ ก็กิน สลัดกินผักเข้าไปแก้มอีกนิดนึงนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ อืม อร่อยเด็ดไปเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ อืม อร่อยเด็ดไปเลยค่ะ อืม อร่อยเด็ดไปเลยค่ะ จริงๆเราอันนี้อันนี้อันนี้ กินกับปูม้าแซ่บๆก็อร่อยนะคะ นี่นะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้วยเป็นแก้วนะคะ อาจจะมีเสียงกล้องเกล้งกล้องเกล้งนิดนึงเดี๋ยวชิมก่อนค่ะ อืม อร่อยเด็ดไปเลยค่ะ อืม อร่อยเด็ดไปเลยค่ะ อะไรเนี่ย ไก่ฉีกนะคะ ไก่ฉีกแล้วก็ บรอกโคลีค่ะ ใส่เข้าไปใหม่เนาะ นะคะ จริงๆที่ชอบที่สุดคือบรอกโคลีนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ บัวบกนะคะ อันนี้เรียกว่าบัวบกนะคะ แซบซีด แซบซีดได้อีกนะคะ แซบซีดได้อีก ปูม้า อืม ใช้มือก็ได้นะคะ กินเองไม่เป็นไรค่ะ อืม รสชาติจัดจ้านมากเลยค่ะ ไปค่ะ ไปคลุกเคล้ากันค่ะ น้ำน่าจะน้อยไปหน่อยนะคะ เขาใส่เข้าไปใหม่เนาะ นะคะ จริงๆที่ชอบที่สุดคือบรอกโคลีนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ บัวบกนะคะ อันนี้เรียกว่าบัวบกนะคะ สดมาก อร่อยมาก จัดว่าเด็ดเลยค่ะ จัดว่าเด็ดเลย นี่นะ เป็นแบบนี้นะคะ ถ้วยเป็นแก้วนะคะ อาจจะมีเสียงกล้องเกล้งกล้องเกล้งนิดนึงเดี๋ยวชิมก่อนค่ะ มื้อเย็นวันนี้ค่ะกับสลัดหนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าค่ะ อันนี้คือน้ำสลัดของเรานะคะ ราดไปเลยค่ะ ราดไปเลย ว้าว แกะไม่ออกเลยเนี่ย จริงๆเราอันนี้อันนี้อันนี้ ได้เลยได้เลย ชิมปูม้าหนึ่งตอนค่ะ อืม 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 แซ่บมากอร่อยมากนะคะ อืม อร่อยแล้วค่ะ เข้มข้นแล้วนะคะ รสชาติไม่ต้องจัดจ้านมากนะคะ เพราะว่าเป็นสลัดผักเนาะกับตอนเย็นๆนะคะ ไปค่ะ ไปคลุกเคล้ากันค่ะ น้ำน่าจะน้อยไปหน่อยนะคะเขา จริงๆเราอันนี้อันนี้อันนี้ มื้อเย็นวันนี้ค่ะกับสลัดหนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าค่ะ อันนี้คือน้ำสลัดของเรานะคะ ก็กิน สลัดกินผักเข้าไปแก้มอีกนิดนึงนะคะ มีขนมปังด้วยนะคะ เอาขนมปังใส่ลงไปด้วยค่ะ แล้วเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ กินกับปูม้าแซ่บๆก็อร่อยนะคะ ไปค่ะ ไปคลุกเคล้ากันค่ะ น้ำน่าจะน้อยไปหน่อยนะคะเขา ได้เลยได้เลย ชิมปูม้าหนึ่งตอนค่ะ อืม อืม สดมาก อร่อยมาก จัดว่าเด็ดเลยค่ะ จัดว่าเด็ดเลย อืม หมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว มีขนมปังด้วยนะคะ เอาขนมปังใส่ลงไปด้วยค่ะ แล้วเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มีขนมปังด้วยนะคะ เอาขนมปังใส่ลงไปด้วยค่ะ แล้วเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อืม อร่อยเด็ดไปเลยค่ะปูม้า อืม ใช้มือก็ได้นะคะ กินเองไม่เป็นไรค่ะ อืม รสชาติจัดจ้านมากเลยค่ะ ก็กิน สลัดกินผักเข้าไปแก้มอีกนิดนึงนะคะ มื้อเย็นวันนี้ค่ะ กับสลัดหนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าค่ะ อันนี้คือน้ำสลัดของเรานะคะ กินกับปูม้าแซ่บๆก็อร่อยนะคะ อืม